สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการข่าววิทย์ประเด็นร้อนดิฉันนางสาวสรัญญาเขียวประภัยค่ะ ตอนนี้นะคะเกษตรกรกำลังเดือดร้อนกับวิกฤตหนักเรื่องปัญหาศัตรูพืชที่กำลังแพร่ระบาดหนักในช่วงนี้ค่ะ ขอตัดภาพไปที่คุณเพ็ญประภานะคะ ที่ลงพื้นที่จริงไปสอบถามปัญหากับเกษตรกรผู้ประสบปัญหาในตอนนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณคุณสรัญญาด้วยนะคะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับเกษตรกรที่ประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ประสบปัญหาอย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้พบว่าศัตรูพืชทำลายผลผลิตทางการเกษตรค่ะทำให้ส่งออกไม่ได้เสียหายจำนวนมากเลยค่ะ
แล้วตอนนี้แก้ปัญหาอย่างไรอยู่คะ
ก็ใช้สารเคมีอยู่ค่ะ แต่ไม่ค่อยได้ผลแล้วก็มีผลเสียด้วยค่ะ
และนี่เป็นปัญหาที่เกษตรกรพบอยู่ตอนนี้ค่ะ
ขอบคุณคุณเพ็ญประภานะคะ และรายการของเรานะคะ เป็นรายการที่ใช้วิทยาศาสตร์ในการแก้ไขปัญหา ดังนั้นเราจะมาสอบถามนักวิชาการว่ามีความคิดเห็นอย่างไร และมีแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างไรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพันธิรานิรพันธ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวเพ็ญประภาบุตรพักษ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวสรัญญาเขียวประภัยค่ะ
ดิฉันนางสาวพรการอ่ำพึ่งค่ะ ขอเกริ่นก่อนนะคะว่ามีหลายวิธีที่ไม่ต้องใช้สารเคมี และส่งผลดีกับสิ่งแวดล้อมและเกษตรกรค่ะ โดยเงื่อนไขและข้อจำกัดของตลาดสินค้าทั้งในประเทศและก็ส่งออกนะคะ เราไม่ต้องการสินค้าที่มีศัตรูพืชและก็สารพิษตกค้างค่ะทำให้แนวโน้มในการผลิตสินค้า มีความพยายามในการลดการใช้สารเคมีลง โดยใช้วิธีควบคุมศัตรูพืช ที่มีประสิทธิภาพปลอดภัยต่อผลผลิตและสิ่งแวดล้อมทำให้มีวิธีชีววิธีเข้ามาค่ะ โดยมีการรณรงค์ส่งเสริมให้ใช้ศัตรูธรรมชาติในการควบคุมศัตรูพืช โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เชื้อจุลินทรีย์ค่ะ
และหัวข้อที่เราจะพูดในวันนี้นะคะ ได้แก่การควบคุมศัตรูพืชโดยใช้ชีววิธี ชนิดของศัตรูธรรมชาติที่มีการใช้เพื่อควบคุมศัตรูพืช ข้อดีของการใช้ศัตรูพืชธรรมชาติ และชีวภัณฑ์ควบคุมศัตรูพืช และข้อควรปฏิบัติค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาอธิบายกันก่อนว่าจุลินทรีย์คืออะไร จุลินทรีย์นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมากมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น มีอยู่ทั่วไปในสิ่งแวดล้อมในดิน น้ำ อากาศ บนสิ่งมีชีวิตอื่น และสิ่งไม่มีชีวิต มีทั้งชนิดที่เป็นโทษ เช่นทำให้เกิดโรคกับสิ่งมีชีวิต ชนิดที่มีประโยชน์ เช่นทำให้เกิดกระบวนการหมักการย่อยสลาย และปัจจุบันมีการนำเชื้อจุลินทรีย์มาใช้ประโยชน์ในการเกษตรได้หลายอย่าง เช่นนำมาใช้ในการควบคุมและกำจัดศัตรูพืช โดยเฉพาะแมลงศัตรูพืชและโรคพืช การควบคุมศัตรูพืชโดยใช้เชื้อจุลินทรีย์ Microbial Control จึงเป็นส่วนหนึ่งในการควบคุมศัตรูพืชโดยชีววิธี
การควบคุมพืชโดยชีววิธีนะคะ หมายถึง การจัดการศัตรูพืชให้อยู่ในปริมาณที่ไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย โดยใช้สิ่งมีชีวิตที่เป็นศัตรูของศัตรูพืช ที่เรียกว่าศัตรูธรรมชาติ ได้แก่ ตัวห้ำ ตัวเบียน และเชื้อจุลินทรีย์ ศัตรูธรรมชาติเหล่านี้มีการดำรงชีวิตด้วยการเป็นผู้ล่า ผู้เบียดเบียน หรือเป็นเชื้อโรค ศัตรูธรรมชาติ หรือทำให้ศัตรูพืชเป็นโรค ศัตรูพืชจะตายก่อนอายุขัยของมัน ศัตรูธรรมชาติจึงมีบทบาทสำคัญในการควบคุมศัตรูพืช
ศัตรูธรรมชาติที่สามารถกำจัดศัตรูพืชได้ 1. ตัวห้ำ 2. ตัวเบียน 3. จุลินทรีย์
ชนิดของศัตรูธรรมชาติที่มีการใช้เพื่อควบคุมศัตรูพืช 1. ตัวห้ำ กินศัตรูพืชเป็นอาหาร จำพวกสัตว์มีกระดูกสันหลัง เช่น นก งู กิ้งก่า กบ จำพวกแมลง เช่น ด้วงเต่า ตัวห้ำ แมลงปอ แมลงช้าง 2. ตัวเบียน สิ่งมีชีวิตที่อาศัยในหรือบนสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ เพศเมียวางไข่ในสิ่งมีชีวิตที่เป็นเหยื่อ ตัวเบียนเจาะฟักกินอาหารในตัวเหยื่อจนเหยื่อตาย 3. เชื้อจุลินทรีย์ เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กมาก มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เชื้อจุลินทรีย์มีอยู่ทั่วไปในธรรมชาติ มีหลายชนิด ที่ทำให้ศัตรูพืชเป็นโรคตาย โดยจะสามารถทำลายศัตรูพืชได้ครั้งละมาก ๆ เช่น เชื้อรา แบคทีเรีย เชื้อไวรัส เป็นต้น เชื้อจุลินทรีย์เป็นที่ยอมรับว่าใช้ควบคุมศัตรูพืชได้ดี และอาจเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ชีวภัณฑ์ หมายถึง ผลิตภัณฑ์ที่เป็นสิ่งมีชีวิต
เชื้อจุลินทรีย์ที่นิยมนำมาใช้ในการควบคุมศัตรูพืช 1. เชื้อราทำลายแมลงศัตรูพืช ได้แก่ เชื้อราบิวเวอเรียบาสเซียนา และเชื้อราเมตาไรเซียมแอนิโซฟริอี เชื้อราทั้งสองชนิดเป็นเชื้อราทำลายแมลง ทำลายแมลงโดยสปอร์ เชื้อราสัมผัสกับผนังลำตัวแมลง สปอร์จะงอกแทงผ่านผนังลำตัวแมลง เชื้อราจะเจริญเป็นเส้นใยในตัวแมลงและทำลายเนื้อเยื่อจนทำให้แมลงแห้งตาย ใช้เวลาประมาณ 3-7 วัน
2. เชื้อราทำลายเชื้อโรคพืช ได้แก่ เชื้อราไตรโคเดอร์มาฮาเซียนัม และเชื้อราไตรโคเดอร์มาฮาเซียนัม เป็นเชื้อราปฏิปักษ์ โดยแย่งอาหารจากเชื้อโรคพืช สร้างเส้นใยแทงเส้นใยเชื้อโรคพืช สร้างสารพิษ และน้ำย่อยฆ่าทำลายเชื้อโรคพืช ทำให้เชื้อโรคพืชตาย
3. เชื้อแบคทีเรียทำลายแมลงศัตรูพืชและเชื้อโรคพืช ได้แก่ เชื้อแบคทีเรียบาซิลลัสทูริงไจแอนซิส ทำลายแมลงศัตรูพืช โดยแมลงต้องกินเชื้อเข้าไป เรียกกันว่ายาเชื้อ ทำลายแมลงระยะหนอน เมื่อหนอนกินเชื้อแบคทีเรียเข้าไปทำให้หนอนเป็นอัมพาต หยุดกินอาหาร โลหิตเป็นพิษ ชักกระตุกและตายภายใน 5-7 วัน
และเชื้อแบคทีเรียบาซิลลัสซับทิลิส ทำลายเชื้อโรคพืชได้หลายชนิด ทั้งเชื้อราและแบคทีเรีย โดยแย่งอาหารและแย่งพื้นที่ในการเจริญเติบโต สร้างสารปฏิชีวนะและเอนไซม์ที่ทำลายเชื้อโรคพืชได้ ทำให้เชื้อโรคพืชตายได้
4. เชื้อไวรัส MPV หรือ MPV ทำลายแมลงศัตรูพืช ทำลายแมลงศัตรูพืชระยะหนอน ไวรัส MPV จะทำลายอวัยวะต่างๆของแมลง ทำให้แมลงเป็นโรคตายภายใน 5-7 วัน ข้อดีของการใช้ศัตรูธรรมชาติและชีวภัณฑ์ควบคุมศัตรูพืช 1. ศัตรูธรรมชาติควบคุมศัตรูพืชไม่ให้ระบาด ทำให้ประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะศัตรูธรรมชาติมีอยู่มากมายในธรรมชาติ ไม่ต้องเสียเงินซื้อ เกษตรกรสามารถผลิตขยายใช้เองในราคาถูก
2. หากปล่อยให้ศัตรูธรรมชาติทำงานอย่างต่อเนื่อง จะให้ผลแบบยั่งยืน เพราะศัตรูธรรมชาติมีชีวิตสามารถขยายพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆ ตราบเท่าที่มีอาหารอยู่ และไม่มีความเสี่ยงเมื่อมีศัตรูพืชระบาด 3. ศัตรูธรรมชาติไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตอื่น และไม่เกิดพิษต่อสภาพแวดล้อม เพราะเป็นสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว
ข้อควรปฏิบัติในการใช้ศัตรูธรรมชาติและชีวภัณฑ์ควบคุมศัตรูพืช 1. ตรวจสอบประสิทธิภาพของเชื้อจุลินทรีย์ โดยใช้เชื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้ 2. อ่านฉลากบนภาชนะบรรจุให้เข้าใจ 3. หากต้องผสมน้ำควรผสมน้ำให้น้อยๆให้เข้ากันก่อน 4. ผสมสารจับใบทุกครั้งที่ฉีดพ่นไปที่พืช และ 5. ปรับขนาดหัวฉีดให้ได้ละอองขนาดเล็กที่สุด
ค่ะ และนี่นะคะคือคำแนะนำทั้งหมดจากพวกเรา ที่อยากให้เกษตรกรหันมาใช้วิธีชีวภัณฑ์แทนการใช้สารเคมี เพื่อสุขภาพแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นค่ะ พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ